สวัสดีครับ วันนี้นะฮะกลับมาเจอของเล่นของสะสมอื่นๆที่ไม่ใช่ Digimon Color กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันสักก่อนนะครับ นั่นก็คือของเล่นชิ้นนี้ครับ จากซีรีส์ DXF นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูไปด้วยกันนะฮะก่อนอื่นนะครับรบกวนเพื่อนๆฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง TaRo เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืมกดที่เครื่องหมายกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิป Unbox อะไรพวกนี้นะฮะทาง YouTube ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบนั่นเองครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยแกะงาน DXF ไปแล้ว 2 ตัวนะฮะ ตัวแรกคือไทจิกับอากุมอนครับ ตัวที่ 2 คือฮิคาริกับเทลมอนครับ วันนี้เรามาตัวที่ 3 นะฮะหลังจากผมดองไว้นานมากนะครับ ตัวที่3ฮะนั่นก็คือ yamato กับ gabumon ครับ อันนี้คือตัวกล่องด้านหน้าสวยงามนะครับ มาโฟกัสกันนิดนึง Digimon Adventure นะฮะ yamato อิชิดะกับ gabumon ครับ Banpresto นะฮะDXF นะครับซีรีส์ของเล่นตัวนี้ เป็นงานที่สวยนะครับ ผมว่าเป็นงานที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก โลโก้ Digimon Adventure นะฮะ แล้วก็นี่มีชื่อรายละเอียดภาคว่างานอะไรตัวละครอะไรนะครับ ตัวกล่องด้านหน้า ตัวกล่องด้านข้างด้านนี้เป็นน้อง gabumon นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นสุดหล่อของเรา yamato ครับ แล้วก็ด้านบนตราสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพนะฮะ แล้วก็ด้านหลังครับ นี่ก็จะเป็นตัวภาพชัดๆของของเล่นที่เราจะได้ในชุดนี้ ด้านล่างไม่มีอะไรเนาะโอเคครับ มาแกะชมไปกันเลยดีกว่านะฮะ จริงๆ ซีรีส์นี้ออกมาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ยังเหลือชุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แกะนั่นก็คือทาเครุกับปาตามอนติดไว้ก่อนนะฮะ อึ๊บ ด้านข้างมีอีก 2 อันต้องกรีดด้วยนะ เปิดมาแล้วครับ แล้วก็ งัดขึ้นมา จริงๆนะก็ยังยืนยันว่าเป็นงานที่สวยงามนะครับ นี่เนี่ย กองลงไปก่อนปิดฝาแป๊บหนึ่ง ฮึบเอาฝาปิดและปิดได้แล้วนะครับ ตัวกล่องอยู่นี่ แล้วก็ตัวของของเรา ฮึบฮึบ แกะจากฝั่งไหนก่อนจะสะดวกสุดนะ สไลด์ออกมาได้แล้วนะครับ ปึ๊บมาดูกันครับว่าแพ็กเกจเป็นยังไง ก็เป็นแพ็กเกจยาวๆแบบนี้ มี gabumon อยู่ตรงนี้นะครับ มี stage อยู่ตรงนี้ yamato อยู่นี่นะฮะ มีหู gabumon ใช่ไหม ขาตั้งกับเขา gabumon แกะมาแกะกันต่อนะครับ ฮึบค่อยๆตัดประกอบกัน อันนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่อาจจะงงๆบ้างบางทีว่าขาตั้งมันอยู่ตรงไหนนะ แต่ถ้าพูดกับเทียบกับของเล่นพวกบางทีอย่างโชโดเนี่ยโอ้ยโชโดนี่ประกอบยากกว่าคนละเรื่องเลยนะครับ ฮึบอันนี้ดูแล้วเหมือนขาตั้งอะไรสักอย่าง ชิ้นนี้เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันตอนปักลงไปจริงๆก็แล้วกัน ชิ้นที่1นะครับ อันนี้ชิ้นนี้ไม่ใช่แครอทนะฮะ ดูแล้วนึกว่าแครอท อึ๊บ นี่ถ้าสีส้มอีกหน่อยนี่แครอทเลย เอานี่ เขาใช่ไหม เขาของ gabumon นะฮะ ดูนึกว่าแครอทเห็นไหมเหมือนไหม พอพลิกมาด้านนี้นะ ถ้าตรงนี้ทาสีเขียวนี่แครอทเลยนะฮะ นี่ อ่ะชิ้นที่2แล้วก็อันนี้เป็นหู นะครับ อันนี้หูหยิบมาชิ้นเดียวก่อนก็ได้ เพราะมันน่าจะคล้ายๆกัน หูของ gabumon น่ารักเชียวแบบนี้นะครับ detail หู มี2ชิ้น อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง สไลด์มาก่อน ฮึบ หูไปแล้วนะครับ ต่อไปต้องตัดอีกนะฮะ ตัด2ด้านบนก่อน เป็นตัวของ yamato ตัวของสเตท แล้วก็ตัวของ gabumon มาดูพระเอกของเรา เอ๊ะ พระเอกเหรอ พระเอกแหละนะฮะ พระรองก็ได้อะนี่คืออิชิดะ yamato นะครับ สวยบอกแล้ว คือแบบว่าแอบเชียร์ว่างาน DXF เนี่ยมันสวยจริงๆนะ เหมือนหลุดมาจากการ์ตูนเลยฮะ ดูสิ โอ้โห ดูเต็มตัวก่อนนี่นะครับ อิชิดะ yamato นะครับ ถ้าแบบว่ากำลังออกผจญภัยกับ gabumon ของเขานะฮะ นี่ หมุนรอบตัวของสุดหล่อเราผมเป็นซูเปอร์ไซย่าเลยผมทอง ด้านหลังนะครับ วนครบรอบสวยมากโฟกัสสีหน้าก่อน ดูดีดูดีนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่วนให้ดูทรงผม ใช่ไหมเป็นชาวไซย่าแน่เลยผมแบบนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็ดูโฟกัสส่วนอื่นครับ ถุงมือ นี่ใส่ถุงมืออยู่ตำหนงตำหนิมีบ้างต้องทำใจนะครับ ใส่ถุงมือเสื้อเขียว ถ้าเป็นชุดของตัว ภาค reboot จะเป็นเสื้อม่วงแทนนะครับ ถุงมือสองข้าง ด้านหลังนะฮะ รองงานรองเท้ากางเกง เป็นแบบนี้นะครับ นี่กางเกง เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนมีจุดสำหรับไว้ตั้ง รองเท้า แล้วก็มีที่น่าจะเป็นที่ปักไปกับสเตจนะครับ เอาละฮะ อิชิดะ yamato ครับ วางฮะ ต่อไปเป็น ข้ามขั้นนะไปสเตจเอาไปหา gabumon ก่อนก็แล้วกัน จะได้ประกอบส่วนของ gabumon นะครับ นี่สุดน่ารักนะฮะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่มีเขา <laughs> นี่ฮะ gabumon ครับ อันนี้ดูผ่านๆก่อน เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะครับ แครอทนะฮะ แครอทปักตรงไหน แครอทปักตรงนี้ฮึบ นี่ปักแครอทเข้าไปแล้ว สวยงามนะฮะ มีแครอทแล้วนะครับ แล้วก็หู ก็ดูจะมี ช่องมีความแตกต่างในการปักนะฮะ ต้องดูช่องดีๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งอันนี้คิดว่า แบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ ก็ต้องเป็นฝั่งหนึ่งแบบนี้ ฮึบ อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ มาดู gabumon กันใหม่ทีนึง gabumon ครับ นี่ digimon partner ของอิชิดะ yamato นะฮะ ด้านหน้าน่ารักมาก ด้านข้างนะครับ นี่ ด้านหลัง หมุนอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านบน detail ดีๆ สีสวยๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ นี่มีลายตรงพุงด้วยแบบนี้ โฟกัสงานกันนิดนึง หล่อมาก น้องเท่มากเลย เขี้ยวชัดแจ๋วนะครับ เอ๊ะ เอาหนังออกได้ไหมนะ ที่คลุมอยู่นะครับ นี่สวยงามนะฮะ นี่ลายที่พุงนะครับ แล้วก็ด้านหลัง detail ของตัวชุดขนสัตว์ของเขานะครับ หางเป็นแบบนี้ เอาล่ะนะฮะ ได้เวลาประกอบเข้าไปกับฐาน stage นี้แล้ว ผมขออนุญาตโยนถุงพลาสติกทิ้งก่อน ดูจากสภาพนะครับ ตัวฐานนี่คือ stage ของอันนี้จะเป็นฉากแบบว่าริมน้ำหน่อยนะครับ นี่แบบนี้ด้านล่าง เอาละเริ่มที่ใครแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังงงๆ ต้องดูรูของ stage นิดนึงฮึบเป็นยังไงวะ มันก็ไม่น่าใช่ท่านี้นะดูแล้วงงๆนะฮะ อันนี้มีที่เสียบข้างล่าง อันนี้น่าจะเป็นที่เสียบสูงๆแบบนี้ไหมนะครับ ต้องดูขาต่อดีๆ เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ ขามันเหมือนจะเป็นแบบนี้อ่ะฮึบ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 ได้ไหมฮึบโอ้ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมนะฮะ ขออนุญาตเสียบแป๊บหนึ่งปักน้อง gabumon เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะดูยากไปนิดนึง แต่ก็คือต้องออกแรงกดนิดนึง แล้วก็เข้าให้ถูกมุมนะครับ น้องก็จะสามารถปักไปได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือฐานที่ปักไปเรียบร้อยแล้ว ลักษณะนี้ นี่ก็คือจะเสียบเข้าไปมุมมันต้องถูกอ่ะ มันจะถึงจะเสียบเข้าไปได้นะครับ แล้วน้องก็จะเป็นตัวลอยๆแบบนี้นะฮะ มุ่งหน้าไปอีกข้างหนึ่งของ stage นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูเสียบ yamato ดีกว่า yamato มีขาอันนี้มาให้ด้วย คือไม่กล้าปล่อยมือจากตัว gabumon ครับ กลัว gabumon ร่วงนะฮะ อันนี้ปักเข้าไปนะฮะ แบบนี้ของ yamato นะครับ แล้วก็ตัวส้นเท้าเขามีอันนี้ปักอยู่ ขอลองตั้งดีๆก่อนนะฮะ แบบนี้นี่เองนะครับ ก็คือเอาตัว yamato เนี่ยปักไปกับฐานนะครับ แบบนี้เห็นไหมฮะ ตรงส้นเท้าเขาจะปักอยู่กับฐานแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวเข่าของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่จุดรับน้ำหนักคือขาตั้งอันนี้ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ งาน DXF นะครับ yamato แล้วก็ gabumon จาก Digimon Adventure ครับ อันนี้มาซูมความสวยงามบนลงล่างไปด้วยกัน 2 ตัวพร้อมกันนะครับ yamato กับ gabumon นะฮะ อันนี้ก็จะมีความขาตั้ง stage เยอะนิดนึงนะครับรับในส่วนของ gabumon แล้วก็รับในส่วนของตัว yamato ครับ อันนี้คือด้านหน้านะฮะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ นี่ อีกข้างหนึ่งครับ สวยเนอะงาน DXF เนี่ย แล้วก็ด้านหลังฮะ ขออนุญาตประคองนะครับ ก่อนที่ผมจะทำมันหลุดออกมาทั้งชุดอะไรแบบนั้น นี่ครับด้านหลังของชิ้นงาน โฟกัสกันดู นี่เป็นคู่ partner ที่รักกันมากนะครับ แล้วก็มีความแตกสลายไปในLast Evolution Kizuna ต้องมารุ้นกับThe Movie ของ Zero Two อีกว่าจะกลับมากันหรือเปล่านะฮะ กับ Digimon Partner ของเด็กๆภาคหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เลยพามาแกะงาน DXF ตัวนี้นะครับ yamato กับ gabumon ครับ ยังไงก็ไว้ติดตามตัวสุดท้ายกันนั่นก็คือทาเครุแล้วก็ปาตามอนครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ